ครับ สวัสดีนะครับผม ครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาบอกเทคนิคนะครับ การตั้งเวลาปิดเครื่องนะครับผม โดยมีวิธีง่ายๆนะครับ โดยการใช้คำสั่งผ่าน DOS นะครับ เพียงไม่กี่ขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วิธีการตั้งเวลาปิดเครื่องนะครับ อันนี้นะครับจะเหมาะกับคุณผู้ชมที่ทำงานตอนคืนนะครับ แล้วลืมปิดเครื่องนะครับ หรือโหลดโปรแกรมนานๆนะครับ หรือโหลดไฟล์ต่างๆนะครับ แล้วมันใช้เวลานานนะครับ ลองเอาวิธีนี้ไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ น่าจะเกิดประโยชน์ อ่ะ ก่อนอื่นนะครับ คุณผู้ชมเห็นตรงนี้ไหมครับ shutdown นะครับ แล้วก็ขีด S ขีด T แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ตรงนี้นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ตรงนี้ครับ คือความหมายตรงนี้ครับ นี่นะครับ เป็นวินาทีนะครับ แล้วเวลาที่จะปิดนะครับ เช่น หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ก็คือเวลา สามสิบ นาทีนะครับ ถ้าครบ สามสิบ นาทีก็จะทำการปิดเครื่องให้ สามพันหกร้อย นะครับ นี่ก็หนึ่งชั่วโมงนะครับ ห้าพันสี่ร้อย ก็หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ เจ็ดพันสองร้อย ก็สองชั่วโมง เก้าพัน ก็สองชั่วโมงครึ่งนะครับ อ่ะ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ให้คุณผู้ชมเปิดโปรแกรม DOS มาครับ หรือพิมพ์ง่ายๆ ซี เอ็ม เอส อาร์ ซี เอ็ม ดี นะครับ โทษที นี่ครับ Command นะครับผม อ่า ถ้าคุณผู้ชมคนไหนเรียนสายคอมพิวเตอร์โดยตรงนะครับ ก็จะคุ้นตากับเจ้าตัวโปรแกรมนี้นะครับผม หลังจากนั้นให้คุณผู้ชมพิมพ์เลยครับ เนี่ยครับ shutdown นะครับ อ่า แล้วก็พิมพ์เวลานะครับ นี่ครับ ว่าเราจะเลือกเวลาไหนนะครับ อ่า ในที่นี้ผมขอเป็น สามสิบ นาทีแล้วกันนะครับ ก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ครึ่งชั่วโมง นี่ครับผม หลังจากนั้นนะครับ ให้คุณผู้ชมกด enter ครับ เช็คให้ดีนะครับ ว่าพิมพ์ถูกไหม ถ้ามั่นใจแล้วว่าพิมพ์ถูกกด enter เลยครับ นี่ครับ เขาจะขึ้นมาครับ นี่ครับ จะ shutdown นะครับ นี่คือการตั้งเวลาเรียบร้อยนะครับ Windows จะ shutdown ภายใน สามสิบ นาทีตรงนี้นะครับ โอเค หลังจากนั้นปิดโปรแกรมเลยครับ คราวนี้ภายใน สามสิบ นาทีนี้คุณผู้ชมจะเล่นอะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือโหลดโปรแกรมนะครับ แต่ถ้าครบนะครับ เนี่ยครับ ถ้าผมผมครบ สามสิบ นาทีเมื่อไหร่นะครับ โปรแกรมจะถูกปิดหมดเลยนะครับ แล้วเครื่องก็จะ shutdown โดยที่เราไม่ต้องมากดปุ่ม shutdown แบบนี้ครับ นี่ครับ ลองนำไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ เป็นวิธีง่ายๆนะครับผม เนี่ยครับ พิมพ์ตามนี้นะครับ แล้วก็อ้างอิงนะครับ วินาทีนะครับ ตามที่ผมให้ดูตรงนี้นะครับ โอเคนะครับผมเพียงแค่นี้เองครับผมในการตั้งเวลาปิดเครื่องนะครับผมใน Windows นะครับ ก็เหมาะนะครับ กับคุณผู้ชมที่ใช้งานตอนคืนนะครับ หรือลืมปิดเครื่องนั่นเอง เหมือนเรากะว่าเราใช้งานประมาณชั่วโมง หรือครึ่งชั่วโมง หรือชั่วโมงครึ่ง หรือสองชั่วโมงก็แล้วแต่นะครับ เราสามารถตั้งเวลาเผื่อไว้นะครับ ในการปิดเครื่องได้ โอเคนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ลืมชอบลืมปิดเครื่องนะครับ หรือนะครับ ในการใช้งานต่างๆนะครับ แล้วเราตั้งเวลานานหรือโหลดโปรแกรมนานก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ได้นะครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับ เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ก็เลยนำมาฝากกันนะครับ แล้วก็น่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับ ที่เข้ามารับชมกันนะครับ โอเคครับวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ ส่วนคลิปหน้านะครับ ทาง เอ็น เอ็น สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel จะมาสอนอะไรก็รอติดตามชมกันได้นะครับ ส่วนคลิปวันนี้ สวัสดีครับ